สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ทัพไทยสอง
อ๋อทัพไทยทัพหน้ามีทัพอะไรอีก
จอมครับ
จอมทัพนะ <laughs> วันนี้เราเจอใคร ยอด
ยอดยอดเพชรโช
เคยชกไหม
ยังครับ
เรามาทีหลังเขานะแต่เราตอนนี้เราชกมวยได้เท่าไหร่แล้ว
แบบ
เนี่ย
สิบกว่าไฟได้
จริงเหรอเฮ้ยยี่สิบนะสามสิบน่าจะมีนะ นะสามละไฟหลังๆสามไฟหลังเป็นไงผลงานเรา
ชนะสองแพ้หนึ่ง
ชนะสองไปหนึ่งล่าสุดชกไว้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสอง
วันนี้ร้อย มีต่อน้ำหนักหรือไม่ต่อเท่าเท่ากันเลยนะเราไปซ้อมอยู่ไหน
ราชานนท์
ราชนนท์นะนะกี่วันละซ้อม
สองอาทิตย์ครับ
เราไงเข่าหรือฝีมือหรือสไตล์ยังไง
ฝีมือครับ
ฝีมือนะเราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบเก้า
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ห้าสิบเอ็ด
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ปีหน้าสิบหก
ไปเห็นไหมพี่เขาสไตล์
แล้ว
ยังไงนี่คนน้องมันคนน้องนะ เราก็น้องกันนะเอาละเป็นเด็กราชบุรีใช่ไหมบอกทางบ้านเชียร์นะวันนี้ครับ
ฝากเป็นอะไรแล้วฝากเชียร์แล้วผมเต็มที่
ขอโชคดีครับโอเค
สวัสดีครับ
ยอดเพชรโทคนน้อง
ใช่ครับ
แหมวันนี้เจอใครเนี่ย
ชื่อทัพไทยครับ
โอ้โหเจอสูงยาวอีกแล้ว เราประชาเป็นไงน้ำหนัก
ครับก็มาเกินจุดสองครับ
ตอนนี้เรียบร้อยนะก็ซ้อมอยู่กับพี่บูมเหมือนเดิมกี่วันนะซ้อมมา
อ่าสองสามอาทิตย์ครับ
เราชกมวยรวมๆร้อยเท่าไหร่ได้ตอนนี้
ไม่ถึงร้อยครับ
เจ็ดแปดสิบอะ
ประมาณครับ
สามไฟหลังเราชนะกี่ไฟ
ชนะสองแพ้หนึ่ง
แทนล่าสุดชกไว้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยหนึ่งกับร้อยสามครับ
น้ำหนักเราปล่อยๆเท่าไหร่
ห้าสิบห้าเจ็ด
ปีนี้เราอายุ
สิบหก
เห็นน้องกันไหมเขาเพชรยังไง
ก็สูงครับ
สูง
ครับ
เราก็เจอมาเยอะเลยยาวๆไงนะ
ครับ
วางแผนยังไงดีเจอยาวๆเนี่ย
เขาก็ ต้นต้นไปก่อนครับ
ไปก่อน <laughs> เอาเราเป็นคนจากจังหวัด
หนองบัวลำภู
อ่ะบอกทางบ้านเชียร์นะวันนี้
ครับผมก็ฝาก เอฟ ซี ทางบ้านช่วยเชียร์ด้วยครับ
เต็มที่นะขอให้โชคดีครับโอเค